สวัสดีครับสมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ยี่สิบสี่ ตุลาหกนะครับเป็นงวดประจำวันอังคารที่ยี่สิบสี่นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ยี่สิบสามนะครับมาคำนวณนะครับทั้งสามนอย นอยละสองสูตรเป็นสูตรสองตัวตรง ไปกับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่ยี่สิบสี่นะครับผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ ทั้งสามนอยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ สองเก้า เก้าสอง ศูนย์แปด แปดศูนย์ เด่นเก้าวิ่งศูนย์ น้อยปกติ น้อยปกติก็จะมีนะครับเก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เจ็ดสี่ สี่เจ็ด เด่นศูนย์วิ่งเจ็ด นอย วี ไอ พี นอย วี พี ก็จะมีนะครับ หกศูนย์ ศูนย์หก สามเจ็ด เจ็ดสาม เด่นศูนย์วิ่งสาม ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้น่าจะมาหลักศูนย์นะครับ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ย้ำเลยนะครับว่าให้รวมตัวเลขทุกตัวนะครับไปเล่นแต่ละนอยนะครับ บางวันก็ออกตรงๆนะครับ บางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ